ครับ สวัสดีครับ ช่างดล Master Car ครับ วันนี้ช่างดลพบปัญหาในรถ Toyata Avanza อีกหนึ่งคันนะครับ มาด้วยอาการเกียร์ถอยหลังกระตุกกระชากนะครับ แล้วเวลาเครื่องยนต์เย็นๆนะครับ เวลาเข้าตำแหน่งเกียร์ D เนี่ยเกียร์มีจับช้านะครับ แล้วก็ในขณะที่รอบสูงนะฮะ รอบสูงครับ แต่ตัวไม่ไปนะครับ วิ่งอืดเร่งไม่ขึ้นนะครับ รอบสูงมากนะครับ ก็พบว่าตัวผ้าคลัตช์นะครับ เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะครับสำหรับท่านที่พบปัญหาในรถตระกูล Toyata Avanza นะครับ หัวใจสำคัญของการดูแลรถยนต์หรือเกียร์ออโตเมติกนะฮะคือการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะสำคัญมากๆนะครับคันนี้นะครับอาการรอบสูงตัวไม่ไปสาเหตุเกิดจากผ้าคลัตช์เสื่อมสภาพผ้าคลัตช์ร่อนนะครับนี่ฮะสังเกตได้ฮะตัวเนื้อผ้าคลัตช์ร่อนนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่พบว่ามีอาการจับช้า delay นะครับก็จะพบว่า ชุดลูกสูบครับในหม้อคลัตช์นะฮะเสื่อมสภาพแข็งตัวนะครับเสื่อมสภาพจากการใช้งานนะครับจากการเปลี่ยนถ่ายของเหลวไม่ตรงตามระยะทำให้ชุดลูกสูบทำงานหนักเสื่อมสภาพเร็วกว่าปกตินะครับแล้วก็อีกอันนึงครับที่พบนะครับในกรณีที่เข้าเกียร์จับช้านะครับสาเหตุเกิดจากในชุดเรือนวาล์วบอดี้สกปรกอุดตัน สกปรกอุดตันจากพวกขี้คลัตช์นะครับที่เข้าไป สะสมนะครับในชุดเรือนวาล์วบอดี้สมองเกียร์เคสนี้ต้องถอดเรือนวาล์วบอดี้ออกมาทำความสะอาดด้วยนะครับชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ในกรณีแบบนี้นะครับห่างการดูแลรักษาหรือเปลี่ยนถ่ายของเหลวตามระยะทำให้อายุการใช้งานของเกียร์นั้นอายุสั้น ค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงแบบนี้ราคาจะสูงกว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เพราะฉะนั้นนะครับควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ออโตเมติกสำหรับท่านที่ใช้งานในจังหวัดกรุงเทพควรเปลี่ยนถ่ายทุกๆ สองหมื่น กิโลสำหรับท่านที่ใช้งานต่างจังหวัดหรือชานเมืองควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ออโตเมติกทุกๆ สี่หมื่น กิโลนะครับดูแลรถดูแลเกียร์ใจไม่เพลียเกียร์ไม่พังผลิตภัณฑ์น้ำมันเกียร์ Alpha เอ ที เอฟ นะครับสามารถรองรับใช้งานนะครับกับรถเกียร์ขับเคลื่อนล้อหลังในตระกูล Toyata Avanza ได้อย่างสบาย ยืดอายุการใช้งานระบบเกียร์ออโตเมติกนะครับรับรองครับรถของคุณจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานแน่นอนป้องกันไม่ให้ชิ้นส่วนภายในเกียร์สึกหรอหรือเสียหายเร็วกว่ากำหนดยืดอายุเกียร์ครับล้างเกียร์ flushing เกียร์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ดูแลได้สามวิธีคือหนึ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ออโตเมติกแบบเปิดน็อตอ่างน้ำมันเกียร์ออโตเมติกเปลี่ยนถ่ายแบบธรรมดาท่านจะสามารถเปลี่ยนถ่ายได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีที่สองครับคือการเปิดอ่างน้ำมันเกียร์แบบนี้นะครับเปิดอ่างน้ำมันเกียร์แบบนี้เปลี่ยนประเก็นเกียร์นะครับเปลี่ยนน้ำมันเกียร์และฟิลเตอร์กรองเกียร์นะครับในรุ่นที่มีกรองเกียร์อยู่ใต้ท้องอ่างท่านจะสามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ได้สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีสุดท้ายครับคือการ flush and fill เกียร์เต็มระบบท่านจะสามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ได้สูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแต่ค่าใช้จ่ายจะสูงกว่าสองวิธีแรกนะครับเลือกเอาตามความพร้อมตามงบประมาณในกระเป๋านะครับการดูแลรถเป็นสิ่งสำคัญนะครับรุ่นนี้นะครับ การ Complete Overhaul แบบคันนี้นะครับ รับประกัน สอง ปียาวๆนะครับ แต่ต้องผ่า torque หรือ ที ซี ด้วยนะครับ เพราะในตัว torque converter นะครับ จะมีชุด lock up คลัตช์ด้วยนะครับเนี่ยครับชุด lock up คลัตช์สังเกตจากชุด lock up คลัตช์นะครับนี่ฮะผ้าคลัตช์จะล่อน นะครับ ใน torque converter ของเกียร์รุ่นนี้นะครับกับเครื่องล้อหลังนะครับ นี่ฮะเป็น torque ติดเกียร์ แต่อันนี้ช่างดลผ่าให้ เพื่อท่านผู้ชมจะได้เห็นนะครับว่าในชุด lock up คลัตช์ใน torque เนี่ยมีผ้าคลัตช์ด้วยเนี่ยครับจะต้องเปลี่ยนชุด lock up คลัตช์ด้วยนะครับเนี่ยฮะถึงจะจบยาวนะครับ ในกรณีที่ซ่อมที่ธนดลออโต้เซอร์วิสเนี่ยจะรับประกัน สอง ปียาวๆนะครับ แต่ทางที่ดีท่านดูแลนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวตามคำแนะนำนะครับ จะได้ประหยัดตังค์ไม่ต้องมาเสียสตังค์ค่าซ่อมแพงๆนะครับ อย่าลืมนำรถเข้ารับบริการตรวจเช็คที่อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการตามคำแนะนำรับรองครับ รถของคุณจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ธนดลออโต้เซอร์วิสออโต้แก๊สลาดปลาเค้าซอย ห้าสิบสอง ซ่อมจบหมดปัญหากว่า ยี่สิบ ปีแห่งการบริการ ทุกวันพฤหัสติดตามไลฟ์สดทางเพจ Facebook ช่างดล Master Car และทาง YouTube Channel ช่างดล Master Car ทุกวันเสาร์เวลา ห้าโมงถึง หกโมงเย็นทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า รายการ Master Car แล้วพบกันนะครับ